คาร์บูเรเตอร์ แลนด์โรเวอร์หกสูบ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็บอก เข็ม ส่วนมากมันเสียมันเป็นเพราะอะไรครับ ส่วนมากมันเสียมันเป็นเพราะอะไรอะครับ
มันก็เป็น พวกข้าวปั๊มพวกอะไรเนี่ย ผ้าปั๊มเนี่ย ขาด
อ๋อ เอาอย่างนี้
มันมันใช้ คนไม่รู้ไม่รู้มันใช้กับเบนซ์ได้
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่าเดี๋ยวนี้ของมันยังไม่มีขายต้องเอาของเบนซ์มาใส่
โอ้
ทีนี้ไป ไอ้ร้านให้ขายอะไรมันยังไม่รู้ว่าใช้กับเบนซ์ได้มันบอกโอ้ยใช้ได้เลยเห็นเขาเอาไปให้ขายก็ไปแล้วก็เอามาคืน
เหรอ อ๋อ อ่ะแล้วอย่างอย่างนี้มันต้องใช้ ไอ้เบนซินเก้าห้าอย่างเดียวไหมครับ ถ้าไปใช้โซฮอลอะไรพวกนี้มันจะบวมไหม
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวตัวลมเฉยๆ ตัวลมไม่ใช่แช่ในน้ำมัน
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้มันจะใช้น้ำมัน ไฮดรอลิกไอ้น้ำมัน power พวงมาลัยใส่เลี้ยง
เอาเหรอ อ๋อ
ไปเป็นหัวสูบมันนะสูบสูบ
อืมนี่ปะเกีย เป็นเหล็กเลยนะ
เป็นเหล็ก
อ่ะแล้วถ้าเผื่อส่วนส่วนอื่นๆของ ไอ้พวกนี้มัน มันมันจะทนในพวกแก๊สโซฮอลได้อะ อืม
อันนี้มันเป็นพลาสติกนะ
เหรอ
พลาสติกทนได้ แต่ว่า ไอ้พวกลูกยางลูกยางโอลิงมันใช้โอลิงหลายลูกกันที่นั่นน่ะมันก็ ต้อง ต้องหาดูดีๆเนี่ยโอลิงนะ
เหรอ อ๋อ ไม่งั้นมันบวมหมดนะครับ
อืมบวม
เนี่ย
ส่วนมากก็จะ จะจะใช้น้ำมันอะไรน้ำมันเหลืองหรืออะไรเก่าแบบรุ่นเก่านะ น้ำเขาเรียกเบนซินเหลืองใช่ไหม มันเป็นรุ่นเก่าอะที่เราใช้ใช้กันอะเดี๋ยวนี้มันลิตรนึงแพง
อ๋อ แล้วนั่นแหละเบนซินธรรมดานั่นแหละแพงมาก
เออธรรมดา ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเรามาใช้พวกแก๊สโซฮอล์พวกนี้มันบวม
ใช่ อืมไม่งั้นมันบวมหมด
ใช้เป็นครั้งเป็นคราวได้ถ้าใช้ไม่แช่อยู่เรื่อยๆอ่ะเสีย
ใช่ อย่างนี้ อย่างนี้ยังมี ยังมีคนซ่อมได้อีกเหรอ มีที่ไหนเขาซ่อมอย่างนี้ได้อีกครับเนี่ย ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วมั้ง
อืม
อาจจะมีแล้วก็ไม่รู้กัน แต่มันจะมีให้ซ่อมหรือเปล่าแต่มัน
โอ้
มีมีน้อยอ่ะ
เออ ถึงมีก็โอ้โหลำบากมาก แต่ละอย่าง
เมื่อก่อนมันมีเยอะเบียร์สิงห์ก็ใช้นะหกสูบ
อืม
เบียร์สิงห์แล้วก็พวกรถราชการ รถป่าไม้อะไรยังมีมีหกสูบ
มีต้องอนุรักษ์ไว้เลยเนาะ หายาก ไอ้เบนซินนี่สี่สูบมีไหมครับ
นะ
สี่สูบ
คือสูบเบนซินเยอะ
อ๋อเยอะเยอะกว่าหกสูบ อ๋อ
แต่ว่ารถในวังที่พระเจ้าอยู่หัวใช้หกสูบหมดนะ
เออ
ที่เมื่อก่อนในวังที่ผมต้องต้อมหกสูบหมด ที่ตามเสด็จถ้าสี่สูบก็ตามไม่ทันน่ะ
เออ อ๋อวิ่งไม่ทันนะนะอืม
จอดทิ้งข้างถนนไปไล่ไม่ทัน แต่ตอนรัชกาลที่เก้าก็แบบว่าแลนก็แลนไปไหนก็กระบวนทั้งกระบวนทั้งก็แลนหมด
อืม
รถพระที่นั่งท่านก็แลน
ขบวนแลนนี่ผม ไม่ทันนะ พอโตมาก็ ที่เสด็จเข้าไปที่หาดทรายใหญ่ก็ส่วนมากก็จะเป็น รถยาวๆอ่ะ โอ้รถจี๊ปรถจี๊ปส่วนมากจะเป็นรถจี๊ป
รถจี๊ปตอนนั้นรถจี๊ปอยู่
เป็นอะไรนะ จี๊ปกับ เชฟใช่ไหม
อ่าจี๊ป
เชฟโรเลตไหม
อ่าเชฟแล้วก็ไอ้นั่นแวกโกเนียจี๊ปแวกโกเนีย
อ่าอ่าใช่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  ส่วนมากที่เห็น
นี่แต่ว่า ตอนป่าละอูนี่ยังใช้อยู่
โอ
แลนด์
้ แลนด์นี่ผมเกิดมาไม่ทัน
ตอนขึ้นขึ้นไปดูเที่ยว ดูงานป่าละอูยังใช้แลนอยู่
ยอด
เมื่อก่อนตอน ผมทำอู่นะใช้รถจิ๊บอยู่ วิ่งตามขบวนแลนไม่ทันรถจิ๊บเนี่ย
<laughs> จี๊ปนี่เครื่องเดิมมันก็ มันเล็กอยู่แล้วใช่ไหม
เครื่องเดิม
เครื่องเดิมก็แค่สี่สูบ
สี่สูบวิ่งก็ วิ่งก็ แปดสิบ ร้อยนี่ก็โอ้ยไอ้ตรงที่เหยียบเท้านี่ร้อนอุดระอุเลย
อืม
เราเท้าที่เหยียบแล้วต้องเอาเอาวางกันสองชั้น เหยียบ
<laughs>
ร้อน
ใช่ ไปไปงานแลนด์ก็เห็นเห็นอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะเครื่องเดิมๆเนี่ย แต่ส่วนมากจะสไลด์มาครับ
เมื่อก่อนใช้เจ้าจิ๊บไปแค่เนี้ยทุ่งขามเลยแล้วโอ้โหกลับออกมาแทบไม่รอดแล้วโดนฝนโดนอะไรติดลม
เออ แค่บริษัทโดนนี่ก็แย่นะ บริษัทโดนสมัยก่อนนี่ มาจากบ้านมากับพ่อ มา ไอเนี้ยกรมที่ดินนะบ่อย กรมที่ดินตรงหนองพับอ่ะ โอ้โห มาถึงกลับบ้านมืดอ่ะ
อ๋อไอ้
กรมที่ดินกรมพัฒนาที่ดินนะ
แล้วตรงหนองพับพัฒนาที่ดิน
เออโอ้โห
ตอนนั้นก็มีแลนอยู่มีแลนอยู่สามคัน
เออ
ตู้คันหนึ่ง หัวหน้าใช้ติดแอร์ด้วยสี่สูบ
ใช่
ตอนหลังนี่เขาว่ายังอยู่ไงตอนนั้นก็มาติดต่อจะให้ผมผมทำเลยแล้วก็เลยเงียบไป
เหรอ ยังอยู่อีกเหรอ
อยู่คันเดียว
เหรอ
คันที่หัวหน้าใช้
ไม่เห็นเลยนะแสดงว่าไปจอดอยู่ข้างหลังๆมั้ง
สี่สูบสี่สูบเครื่องเดิม
อืม
ติดแอร์ด้วย พัฒนาที่ดินตอนนั้นผมทำนะ หนองพับแล้วก็ประจวบประจวบด้วย
เหรอ
แล้วก็มีราชบุรีชะอำอะไรเงี้ย ตอนนั้นเอามาซ่อมหมดเก็บมาซ่อม
อืม หมดแล้วมั้งป่านนี้ไม่มีไม่มีแล้ว
หมด ไอ้พัฒนาที่ดินนี่ก็ประจวบมีอยู่ตอนนั้นสี่ห้าคันประมูลหมด
ไปอยู่ที่ดิน อืม
แล้วหัวหน้าเกษียณไปคนก็เขาซื้อไปประมูลไปคันนึง
เออ
แต่เขาขอกันไป ขับรถกรมทางนี่ถ้าเกียร์เกียร์เสียอะไรนี่เขาสั่งนอกไปนะตีลังมาเลยโอ้ตอนนั้นลูกนึงสี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะ
เหรอ โอ้ โอ้โห สมัยก่อนสี่ห้าหมื่นนี้ตอนนี้ต้องเป็นแสนแล้วมั้งราคา
ตีลังมาให้เปลี่ยนเลย
มันไม่มีอะไรฮะ หรือว่ามัน
มันมันก็มีแต่
หายาก
เออเก็บไว้คนละศพ
มาแล้ว ถลอกมาแล้วครับ สดสดร้อนๆจากป่าละอูครับ